สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน ก็เลยถ่ายคลิปภาพการเดินทางมาฝากเพื่อนๆนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยค่ะ เราเดินทางจากจังหวัดศรีสะเกษไปเพชรบูรณ์ค่ะทุกคน ระยะทาง 428 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะ พักรถที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะทุกคน ยังไงก็ไปด้วยกันค่ะทุกคนไปชมกันเลยค่ะว่าผ่านจังหวัดอะไรบ้างนะคะ จากศรีสะเกษไปเพชรบูรณ์ค่ะ Let's go! ตอนนี้เราอยู่บนถนนเส้น 24 นะคะ ถนนมิตรภาพเส้น 24 โชคชัยเดชอุดมค่ะทุกคน มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ จากศรีสะเกษมาสุรินทร์ใช้เวลา 30 นาทีค่ะทุกคน เพราะว่าอำเภอที่เราอยู่นะคะ ติดกับจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เราเดินทางช่วงหลังปีใหม่นะคะทุกคน ถนนก็จะโล่งรถวิ่งสะดวกมากๆเลยค่ะ
ถ้ากล้องติดรถชัดเหมือนกล้องโทรศัพท์ก็ดีเนาะ ต้องซื้อกล้อง GoPro มาใช้อะกล้องของ GoPro อะ ง่วงนอนหรือเปล่าเธอ แยกแล้วนะตัว ใช่ ป้ายกรุงเทพเลยโคราชนครราชสีมา เบาๆ
ตอนนี้เราก็มาถึงแยกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ
ป้าย นครราชสีมา
พอถึงแยกตรงนี้เราก็ตรงไปนะคะ ป้ายนครราชสีมาเลยจ้า
ตรงนี้จะเป็นแยกสังขะ แยกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ไฟเขียวโอ้ โอ้ยพ่อ ต่อไป นครราชสีมานะ ตอนนี้ก็เข้าเขตอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกอำเภอปราสาท เราก็จะตรงไปต่อนะคะ แยกอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เต่าเต่าเต่าสแลนเต่าสุรินทร์ ตัวใหญ่มาก ตอนนี้ถึงแยกประโคนชัยแล้วนะคะทุกคน รถเริ่มเยอะแล้วค่ะ สายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ 10 โมงแล้วนะคะ รถเริ่มเยอะแล้ว เมื่อเช้าออกมานี่ถนนโล่ง ไฟกระพริบ จะทันไหม ไม่ทัน เข้าเขตบุรีรัมย์นะคะทุกคน อำเภอประโคนชัย รถแน่นจ้า รถเยอะ รถเยอะ ก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะคะ สองฝั่งเลยด่าน
นี่รถแต่งมา
ก็
เมื่อกี้เราก็เจอด่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ตรวจตราปกตินะคะ เดินทางกันต่อค่ะทุกคน
ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าไปนครราชสีมานะคะ กำลังจะออกจากอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ รถติดเป็นบางช่วงนะคะ ช่วงที่มีไฟแดงนี่ก็ ติด เยอะอยู่ แต่ก็สามารถเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ ไฟแดงค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน
เรามาแวะทานข้าวกันที่อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะคะทุกคน ทานข้าวมันไก่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันค่ะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะออกเดินทางกันต่อค่ะ ตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ
โคราชก็เที่ยงพอดีนะคะทุกคน ทานข้าวกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโคราชแล้วนะคะทุกคน จังหวัดนครราชสีมา รถไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็มีการก่อสร้างถนนเป็นช่วงๆนะคะทุกคน เป็นบางช่วงเนาะ แต่ว่ารถก็ขับได้สบายค่ะ ไปช้าๆค่ะ เราไม่รีบ ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็ ออกมาที่ถนนชัยภูมิสีคิ้วนะคะ เราก็จะวิ่งไป ต่อที่ถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆ อีก 20 กิโลค่ะ นี้นะคะเราก็จะไปเพชรบูรณ์กันค่ะ พอไปถึงเพชรบูรณ์แล้วเราก็จะค้างที่เพชรบูรณ์1คืนนะคะ แล้วต่อไปที่ลำปางค่ะ ช่วงนี้ก็จะเห็นป้ายหาเสียงเนาะ นายกอบจ.ทุกคนคะ ช่วงนี้วิวสวยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่เขต สระบุรีลพบุรีนะคะ บ้านไร่ภูผาทอง เป็นรีสอร์ทหรือเปล่า ภูเขาสวยมากๆ เนี่ยให้ดูวิวภูเขา กระจกมันสะท้อนเนาะ เบรกนะคะ เบรก
เส้นนี้ก็จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองนะคะ แถวสระบุรีลพบุรีค่ะ เป็นถนนเลนสวนนะคะ ทางค่อนข้างจะแคบค่ะ แล้วก็รถบรรทุกเยอะค่ะ เส้นนี้ส่วนมากก็จะเป็นรถบรรทุกอ้อยนะคะ เราก็ขับไปช้าๆนะคะ ใช้ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ไม่เกินนี้ค่ะ ค่อยๆไปกันค่ะ วิวก็จะสวยนะคะ ช่วงนี้
อืม
เป็นวิวภูเขานะคะ
น่าจะผ่านภูเขาไปก่อนนะถึงจะเจอปั๊มอ่ะ นี่ทางลงเขานะคะทุกคน ช่วงสระบุรีเนี้ยเขาค่อนข้างเยอะ ขับด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็อย่าขับไวนะ นี่คนนั่งข้างๆเบรกแทนแล้วอะ รถบรรทุกเยอะมาก ซูซูกิสวิฟ ไปก่อนเลยจ้า วิวสวยค่ะทุกคน ทางก็ มีขรุขระเป็นบางช่วงนะคะทุกคน รถขนอ้อยเยอะมากเส้นนี้ แถวนี้เขาทำอ้อยกันเยอะเบาๆเบาๆ
เก่งมันช้าจังวะ เป็นศูนย์
เจอ เขาก็ไม่อยากขับไวเนาะ เอาเขาเตือนให้ระวังสัตว์นะพ่อ วัวควายหมาแมว ช้าลงหน่อย ตอนนี้เราก็ติดไฟแดงอยู่ ลพบุรีนะคะ จะไปเพชรบูรณ์ค่ะ นี่ แยกชัยบาดาล นี่แหละพ่อเส้นหลักมันอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่ก็ขับไกลอะเนาะ เป็น100 โลนะ นะคะ เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ ไปเพชรบูรณ์ค่ะ เราจองโรงแรมโคสิตวันไว้ที่บึงสามพันนะคะ จากเพชรบูรณ์อีกประมาณ 70 กิโลค่ะทุกคน นี่ไง ป้ายเพชรบูรณ์ 150 กิโลเมตร โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมเลยค่ะ เขตเพชรบูรณ์แล้วค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วนะคะ มาถึงก็4 โมงเย็น ออกจากบ้าน8 โมงครึ่ง ป้ายรีสอร์ทเยอะนะทีเนี้ย ไฟแดงนะครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
นี่วัดอะไร ดู
อะไร
วัดอะไรมาดู ศาลสมเด็จ อยู่ฝั่งนี้ก็ได้ไป
ต้นกำเนิดไก่ย่างวิเชียรบุรีอยู่ที่นี่นะคะทุกคนเรามาเยือนแล้ว ร้านไก่ย่างวิเชียรเยอะมาก
นี่
เต็มเลย ฝั่งนู้นก็มีเธอ นู้นไง
นี่
นี่ไง เดี๋ยวขากลับ
นี่วัดนี่
เออใช่ ไม่พูดถึงขากลับอ่ะ เดี๋ยวแวะกินไก่ย่าง เพราะว่าเราไม่อยากยูเทิร์นใช่ไหมล่ะ นู่นฝั่งนู้นก็มี แต่ฝั่งนี้ร้านดีกว่าเนาะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี หา เดี๋ยวอีกประมาณ 15 กิโลเมตรก็จะถึงโรงแรมที่เราจองไว้แล้ว แถวนี้น่าจะของกินเยอะ
จุดเด่น
ติดไฟแดง ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อำเภอบึงสามพันจังหวัด เพชรบูรณ์ค่ะ ใกล้จะถึงโรงแรมที่เราจองไว้แล้วนะคะ ประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ โรงแรมที่เราจองไว้ชื่อโรงแรมโคสิตวันนะคะ อยู่ติดถนนนี้เลย เราจะดูป้ายนะคะ กลัวเลย มาถึงก็ 4 โมงเย็น 40 นาทีนะคะ 16:40 นาที จากศรีสะเกษถึงเพชรบูรณ์ อำเภอบึงสามพันนะคะ แวะพักรถทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ เราแวะเยอะนะคะ เข้าห้องน้ำบ่อย ขับมาช้าๆค่ะ ไม่รีบ นี่ บึงสามพัน อุ๊ย นี่ไงทุ่งบัวตองอ่ะ ดอกบานแล้ว ข้างโรงแรมก็น่าจะบานแล้วดิ เนาะ
ไม่มี
นี่หรือเปล่า ใช่ เอาพ่อเลย เข้าทางนี้ก็ได้ ถึงแล้วนะคะตอนนี้
โอ้มีป้ายใหญ่กว่านี้
<laughs> โคสิตวันนี่ไง ป้ายเขา นี่ไง ป้ายโรงแรม ถึงแล้วค่ะ ไม่ค่อยมีคนนะ เพราะไม่ใช่เทศกาล เดี๋ยวเราหาที่จอดรถแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน
ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพค่ะทุกคน ระยะทาง 428 กิโลเมตร จากศรีสะเกษมาเพชรบูรณ์นะคะ เราแวะพักรถ 3 จุดค่ะ เราเดินทางด้วยรถกระบะนะคะ เติมน้ำมันมา 2,000 บาทค่ะ เราพักที่โรงแรมโคสิตวัน จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ